สวัสดีค่ะ บริษัท ENDUPAK จำกัด คลิปนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของการใช้ถุงคลุมพาเลทในการคลุมสินค้ากันนะคะ ถุงมุ้งหรือถุงคลุมพาเลทเป็นถุงพลาสติกขนาดใหญ่ที่ถูกตัดและซีลขึ้นมาเพื่อใช้ในการคลุมสินค้าที่วางอยู่บนพาเลท ผลิตจากพลาสติก LDPE อย่างดี ถุงจึงมีความเหนียวและทนต่อสภาพแวดล้อมได้ดี สามารถใช้หมุนเวียนได้ ลักษณะก้นถุงเป็นสี่เหลี่ยม ผลิตได้ตามขนาดที่ท่านต้องการ โดยทั่วไปการนำจะไปใช้งานนั้นเพื่อป้องกันฝุ่นผงหรือละอองน้ำ ซึ่งอาจจะสร้างความเสียหายให้กับสินค้า ก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าที่ต้องมีการขนส่งข้ามประเทศ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางยาวนานเป็นพิเศษ เช่นการเดินเรือหรือทางอากาศเป็นต้น ซึ่งประโยชน์ของถุงมุ้งคลุมพาเลทหลักๆ มีดังนี้ ช่วยป้องกันความเสียหายที่เกิดขึ้นกับตัวสินค้าระหว่างขนส่ง ทั้งฝุ่นละออง น้ำค้าง และสิ่งสกปรกอื่นๆ การใช้งานสะดวก สามารถเปิดใช้งานได้ทุกเวลา สามารถใช้คลุมหมุนเวียนได้หลายครั้ง ป้องกันฝุ่นภายในครัวเรือน สำนักงาน และโรงงาน สามารถคลุมชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่ได้ ประหยัดเวลาในการทำงาน ประหยัดต้นทุนในการผลิต เนื่องจากสามารถใช้คลุมได้เรื่อยๆ หากลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ช่องทางติดต่อท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ